ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม หลังจากคลิปที่ผ่านมาแอดก็ได้ พาไปหาเด่นบนชนแต้มรวมเนาะพอมาชนกันแล้วมันก็ มีอยู่3คู่ชุดเหมือนเดิมเนาะที่มันชนกันเนาะที่ได้ไฮไลท์ครั้งแรก ไปชนอีกก็ได้เท่าเดิมเนาะ3 2 1 3 5 2 ที่เหลือนะครับเหลือแต่ความชอบนะครับเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมในคลิปนี้นะครับผม <coughs> ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับผม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel ในคลิปนี้นะครับผมหลังจากที่ไปหา2ตัวบนแล้วเนาะ2ตัวบนตรง แอดก็จะพามาหาหลักร้อยนะครับหลักร้อย มันก็มีทั้งเดินต่อและก็ไม่เดินต่อเนาะอย่างสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาสะดุดเนาะ เป็นงวดที่34ก็สะดุดไป แต่งวดนี้ก็ทำไปดูเฉยๆจะไม่เอาไปชนกับเพื่อนเขาเนาะนี่งวดนี้ได้ตามนี้เลยนะครับในงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่34หลุดงวดนี้นะครับผมก็ดูก่อนสักงวดหนึ่งเนาะงวด2งวดก่อน แล้วก็ค่อยตามต่อ นะครับผมถ้ามันเข้าถ้ามันเดินต่อเนาะ ก็จะตามต่อสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับผมก็คือสูตรนี้สูตรยาวนะครับผม BW นะครับวิธีทำตามนี้เลยนะครับสูตรนี้จะเอานะสูตรนี้จะนำไปใช้นะครับผม ก็ได้8ตัวมันเหมือนเดิมนะครับ8ตัวแล้วก็มีเลขดับให้1ตัวนะครับแล้วก็ มีเฝ้าระวัง1ตัวนะครับผม วิธีทำตามนี้ได้เท่าไหร่ตามสเต็ปนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผม คำนวณได้2เอา2มาวางเนาะ แล้วก็ <coughs> มันมีบวกเนาะมันก็เลยได้แหว่งตรงนี้เนาะ2แล้วก็4เนาะบวก2ได้4แล้วก็นับไป5 6 7 8 9ไม่ใช่ไม่มี9 8บวก2ได้0 0แล้วก็นับไปเป็น1เนาะ แล้วดับอยู่ที่9นะครับผมก็ดับอยู่เนาะ9เอามาจากตรงนี้8ก่อนถึง0ก็คือ9เอามาวางเลยนะครับผม ดับอยู่เนาะ8ก็เข้าไปในหลักร้อยนะครับงวดนี้ ลงท้ายด้วย9เนาะเอา9มาวาง9บวก2ได้1นะครับผม9บวก2ได้1แล้วไล่ไป2 3 4 5บวก2ได้7นะครับผม5บวก2ได้7 7แล้ว8นะครับผมอันนี้จะเฝ้าระวังอีกสัก 2-3 งวดก่อนนะครับถ้าไม่มาก็จะให้เป็นเลขดับถ้ามันสีเข้มกว่านี้หรือว่าเป็นสีชมพูจะใช้เป็นดับนะถ้าเป็นส้มๆคือเฝ้าระวังนะครับผมดับอยู่ที่6นะครับผมนะ ก็คือจากตรงนี้5ก่อนถึง7ก็คือ6ยกมาวางนะครับผมคาดว่าเท่านั้นนะครับผม สูตรนี้จะนำไปใช้เนาะ1สูตรแล้วนะครับผม สูตรนี้หลุดในงวดที่ผ่านมานะครับผม ในงวดที่ผ่านมาแต่งวดนี้นะครับผมจะนำไปใช้นะเพราะว่า ไอ้งวดที่สูตรที่ผ่านมานั้นที่ไม่นำไปใช้มัน30กว่างวดเนาะอันนี้มัน หลุดงวดที่50คือเขาเดินต่อเนื่องมา50งวด วิธีทำง่ายๆนะครับผมนี่ หน่วยบนบวก2แค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีสูตรดับ3ตัว ดับตัวนี้คือสีชมพูนี่คือมันดับยาวมากนี่แอดเขียนไว้เนาะยาวยาวกว่าเพื่อนแอดก็เลยให้เป็นสีชมพู อันนี้รองยาวอันนี้30 40งวด30 40งวดแต่อันนี้มันเท่ากันเลยนะ50 50ตรงนี้นะ49งวดงวดที่50หลุดนะก็เพิ่งหลุดนะครับผมก็คือมันอยู่ตรงนี้ นะครับผม แล้วทีนี้ ในงวดนี้นะครับแอดก็จะใช้ตำแหน่งเดิมเลยถ้า บวกได้เท่าไหร่ตำแหน่งที่มันแหว่งไปนี้แอดจะไม่ได้ใช้นะก็จะใช้สูตรเดิมเลยนะครับผม ก็ใช้หน่วยบนบวก2เนาะ7บวก2ได้9 9มาวาง9แล้วไล่ไป0 1 2บวก3นะ2บวก3ได้5 5บวก2ได้7นะครับผม7แล้วนับไปเป็น8นะครับผมเนาะ ตำแหน่งนี้นะครับผมถ้าเราจะเอาเนาะมันก็คือ6นะ มันก็คือ เดี๋ยว คือ6ใช่คือ6คือ6นะครับผม ผิดแอด mark ผิดนะโทษทีนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมฝั่งนี้8เนาะ8ก็คือตรงนี้6นะ7 8 8ตรงนี้ตำแหน่งที่ถ้าเราจะใช้ก็คือ4นะครับ4ก็คือตรงนี้ลืมไป นะครับ4ก็คือตรงนี้แต่ที่มัน3กับ6ที่มันดับยังดับอยู่ต่อเนื่องนะ แต่เป็นแค่มันสั้นกว่า30 40งวดอันนี้มันยาวเท่าตรงนี้เลยเฉยๆแอดก็เลยทำแบบนี้ไว้นะครับ ก็จะได้เด่นนะ9 0 1 2 5 6 8 5 7 8 9 0 1 2 5 7 8นะครับผมดับอยู่ที่3แล้วก็6นะครับแต่4นี้ ก็คือ คิดว่าจะใช้ต่อไปก็คือไหนๆเราใช้เด่นเราก็ต้องใช้ดับตัวนี้ด้วย นะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในตรงนี้นะครับ2แล้วก็3 3คือตรงนี้3แล้ว4ก็คือตรงนี้นะต่อกัน2 3 4นะ3 4ที่มันดับไม่อยู่ในงวดที่ผ่านมาก็คือตรงนี้นะก็คือ8ตรงนี้ แล้วทีนี้6มาจากไหนก็ตรงนี้เหมือนเดิม5แล้วก็6เนาะ7นี่6ยกมานี่นะครับผม ก็จะให้ดับไปถ้าเกิดเราไม่ใช้เราก็ไปดูเพื่อนเขาก่อนเนาะ จะใช้หรือไม่ใช้ไปดูเพื่อนเขาก่อนว่าเขาดับเยอะไหม4นี้นะครับจะเป็นยังไงถ้าชวนเพื่อนเขาเยอะ ก็สามารถอาจจะนำไปใช้นะถ้าเกิดเพื่อนเขาน้อยก็โอกาสมามันก็คงน้อยคิดว่าเนาะ9 0 1 2 5 7 8นะครับใช้ตำแหน่งเดิมเพราะเขาเดินมานานเดินมายาวเนาะใช้มายาวสะดุด1งวด ก็ใช้ต่อนะครับผมที่แอดทำมาให้ดูแบบนี้ก็คือว่าเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเนาะ สูตรมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเข้ายาว แล้วหลุดเราก็ตามนะครับผม มันแค่ครั้งเดียวเองก็เหมือนตรงนี้นะครับอันนี้ก็วิธีทำตามนี้เลยหลักร้อย b บวก b วิธีทำตามนี้นะครับได้เท่าไหร่ได้8ตัวมาวางอันนี้สูตรนับเรียงนะครับผมแล้วก็มีดับ1ตัวดับก็ยังเดินดีนะครับ แล้วทีนี้มีสะดุด1งวดเหมือนกันนี่นะก็จะใช้2สูตรนะที่มันสะดุด ก็คือว่าเขา หลุดงวดที่42นะครับผมเนาะ หลักร้อยคือ5งวดนั้นไม่มี5ตรงนี้ไม่มี5ถ้าใช้ตำแหน่งแรก ฝั่งนี้ก็จะมี5แต่เราไม่ใช้นะครับผม ก็คือใช้ตรงนี้เพราะมันเยอะแล้วนะครับผม แล้วทีนี้ก็เลยให้เขาแก้ตัวเนี่ยเขาก็แก้ตัวสำเร็จนะเขาก็ยังเดินต่อในสเต็ปเดิมนะ งวดนี้นะครับผมนี่งวดที่ผ่านมา7 8 9 0 1 2 3 4 8เข้าในหลักร้อยนะครับผมเนาะ แก้ตัวสำเร็จนะก็ผ่านมาของ3 4งวด3งวดแล้วเนาะ วันนี้นะครับคำนวณได้6 6มาวาง6แล้วก็7 8 9 0 1 2 3ดับอยู่ที่4 3แล้วก็4ยกมานี่เลยนะครับงวดที่ผ่านมา4ตรงนี้แล้วก็5ยกมา5ก็ดับอยู่เนาะ เด่นก็คือเข้าไป แล้วทีนี้สีส้มๆนี้นะครับ6กับ3ก็เฝ้าระวังเนาะก็เฝ้าระวัง อีกสัก 2-3 งวดก่อนนะครับ4นี้ก็คือดับเนาะแล้วทีนี้มันก็จะ ไปสัมพันธ์กันกับตรงนี้เนาะ สัมพันธ์กันกับตรงนี้เนาะตรงนี้ก็ดับ4ถ้าเกิดจะใช้ต่อก็สามารถอาจจะใช้เป็นดับได้เพราะตรงนี้ ก็เป็นตำแหน่งที่4ตรงนี้เนาะที่มันมาในงวดที่ผ่านมาก็คือตรงนี้8อันนี้จะเป็น4นี่8อันนี้จะเป็น4แต่สูตรนี้ดับ4ไม่แน่นะครับอาจจะไม่มาเนาะ6 7 8 9 0 1 2 3นะครับในสูตรนี้นะครับผม สูตรต่อมา ใน ก็คือสูตรนี้นะครับหลักร้อย x L x 3นะครับผม L x 3อันนี้ก็งวดที่40หลุดนะ หลุด แล้วก็แก้ตัวเขาก็สำเร็จ3รอบ3สูตร3งวดผ่านมาเหมือนกับสูตรเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้เนาะจริงๆแล้วแอดจะไม่บอกให้ดูก็ได้เนาะ แอดก็จะทำไปเลยก็ได้แต่จริงๆแล้วก็อยากจะให้ดูว่าสูตรมันมีเข้ามีหลุดนะครับผมเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาหลุดเราก็ตามต่อเราจะได้มั่นใจว่าแล้วเราจะได้เปรียบเทียบว่าเปอร์เซ็นต์มามากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ที่มัน เข้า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 มาลงนะครับผมก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเข้าหลุดอย่างนั้นไม่เอานะครับอันนี้มัน เข้ามายาวเนาะ 40 งวดเพิ่งหลุด 1 งวดนะแก้ตัวก็แก้ตัวสำเร็จแล้วก็เลยเอามานำเสนอนะครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาได้ 2 3 5 7 8 9 0 1เนาะดับที่ 4 แล้วก็6มา8เข้าไปเนาะนี่แหละ ดับก็อยู่เนาะจากที่ดับไม่อยู่ตรงนี้ก็แก้ตัวมาสำเร็จเหมือนกับตัวเด่นนี่นะครับงวดนี้ได้ 0 1 3 5 6 7 8 9นะครับผม ดับที่ 2 แล้วก็4เนี่ยดับที่ 4 อีกแล้ว 4 รู้สึกว่าจะดับ 3 สูตรแล้วเนาะ1 0 1 3 5 6 7 8 9แล้วก็สูตรต่อมานะครับผมสูตรต่อมา อันนี้ก็ยาวนะครับอันนี้ยาวยังไม่สะดุดนี่เห็นไหมพอไม่สะดุดมันก็จะดูเวอร์เกินไปเนาะ แต่มันสะดุด ครั้งหนึ่งนู่นเมื่อ 20 กว่างวดถอยหลังไปนู่นเนาะ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับผม เป็นงวดที่54นะเป็นงวดที่54เขาเคยหลุดนู่นงวดที่37 37ก็คิดดูเอาแล้วกันก็ จนผ่านมาถึง54แล้วมันก็20งวดได้แล้วมั้งเนาะ 17 18งวดเนาะราวๆที่มันได้เดินต่อมาแล้วเนาะเนี่ยก็จะใช้ต่อแล้วทีนี้มันก็จะเหลือตรงนี้ที่เฝ้าระวังนะครับผม งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่17นะที่เฝ้าระวังนะ ลองดูถ้าอีก 2-3 งวดถ้าไม่มาก็ให้เป็นเลขดับไปเลยเนาะงวดที่ผ่านมาได้8 9 0 1 2 4 5 7นะครับผม8เข้าไปเนาะ สีส้มๆนี้นะก็คือหลักร้อยวันนี้นะครับผมคำนวณได้7เอา7มาวาง นะวิธีทำเนาะ วิธีทำนะครับได้เท่าไหร่ตามสเต็ป <coughs> วันนี้ได้7 7แล้วก็8 9 0 1บวก2ได้3 3แล้ว4 4แล้วบวก2ได้6เนาะก็จะได้7 8 9 0 1 3 4 6นะครับผม สูตรต่อมา อันนี้สูตร D2 เนาะเรามีดับ1ตัว วิธีทำตามนี้เลยนะครับผมง่ายๆเนาะได้เท่าไหร่8ตัวนะครับได้ตามสเต็ปวันที่ผ่านมาได้2 3 5 6 7 8 9 0ดับอยู่ที่4ดับอยู่เด่นเข้าเนาะ วันนี้นะครับได้2ได้2เหมือนเดิมเนาะ ก็คือนี่วิธีทำ หลักพันหน่วยล่างลบ1พันก็คือ5พันก็คือ5อันนี้สั้นๆง่ายๆเราบวกให้ดูนะครับนะ นี่5บวก8ได้3 3ลบ1เนาะเหลือ2นะครับผม2เอา2มาวางแล้วก็2แล้วก็ไล่ไปเป็น3 3บวก2ได้5 5แล้วก็ไล่ไป6 7 8 9 0ดับอยู่ที่2คืออะไรนะครับ <coughs> อันนี้เป็นสูตรเปรียบเทียบนะครับนะสูตรเปรียบเทียบก็คือใช้หลักร้อยใช้หลัก <coughs> ใช้หลัก 10ล่างดับหลักร้อยนะ10ล่างตัวไหนใช้ตัวนั้นเลย นี่อย่างงวดนี้เห็นไหมใช้3มาวางเลยใช้8มาวางเลยนะใช้2มาวางเลยใช้4มาวางเลย มันจะดับหลักร้อยนะครับผม30-40งวดแล้วยังไม่สะดุดเนาะ นี่สูตรเปรียบเทียบนะครับใครจะนำไปใช้แจกให้เลยนะครับผมเนาะ วันนี้ได้2 3 5 6 7 8 9 0ตัวเดิมของงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรต่อมา <coughs> สูตร SS นี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ใช้หลักร้อยบนบวก110 110ค2ลบ1นะ ได้เท่าไหร่8ตัวนะครับตามสเต็ปเนาะงวดที่ผ่านมา1 3 4 5 6 8 9 0นะ8เข้าไปงวดนี้ได้0 0แล้วบวก2ได้2 2ไล่ไป3 4 5บวก2ได้7 7แล้ว8 9ก็จะได้เด่น8ตัวอยู่ที่0 2 3 4 5 7 8 9ครบนะครับจับมาชนกันทีนี้7สูตรเลยนี่นะครับผมเนาะตามนี้เลยอันที่เป็นสีส้มๆนี้ อย่างที่แอดได้ทำให้ดูใน ก็คืออันไหนที่มันเฝ้าระวังนะก็ไฮไลท์สีส้มๆไว้นะครับจะได้รู้เนาะ เผื่อมันตัวไหนที่มันเฝ้าระวังแต่มันชนกับเพื่อนเขานะจะได้รู้นะครับถ้ามันชนเยอะเนาะ1 ถึง 7สูตรเอามาวางไว้ตอนนี้ก็เหมือนหลัก10หลักหน่วยนั่นแหละไอ้ก็มาเรียงไว้จาก0ถึง9ปากกาสีแดงๆนี้แทนค่าหลักร้อยบนเอาไว้ก่อนเนาะ0ถึง9จะมีตัวไหนชนกี่สูตรเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผม0 6สูตร1 2 3 4 5 6อันนี้ไม่มีนะ0 6สูตร1 5สูตร2 5สูตร3 5สูตร4 3สูตร5 5สูตร6 4สูตร7 7สูตร8 7สูตร9 7สูตรนะ9 7สูตร <coughs> แล้วทีนี้ ถ้าเกิดจะใกล้เคียงเนาะมันก็จะมี5 5 5 6 นี้ก็คือ0 1 2 3 นี้ก็คือ ชน5สูตร6สูตรเนาะก็ใกล้เคียงกับ7ก็คือ5 6 7แต่ทีนี้มันก็จะเยอะเราก็เอา ที่มัน ใกล้ๆเคียงแล้วทีนี้ก็หาตัวมาตัด สีดำๆแถวข้างบนนี้นะจุดๆนี้ก็คือแทนค่าดับ1สูตรนะครับผมนะ1จุดแทนค่าดับ1สูตร2จุดก็คือ2สูตร แต่ทีนี้จะเห็นได้ชัดว่ามี7มี8มี9ที่มันชนครบ7สูตรเนาะแต่ทีนี้7ตัวนี้ที่แอดเอามาชนมันไม่มีดับนะแอดก็เลยให้7เป็นเด่นหลักร้อยตัวแรกนะ แล้วทีนี้ก็จะเห็นว่า8กับ9นี้จริงๆแล้ว8กับ9นี้มันติดดับ9ติดดับ2สูตร8ติดดับ1สูตรที่เป็นสีดำๆนะแล้วสีแดงๆนี้คือดับบนทุกหลัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็จะให้เผื่อมันดับไม่อยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้แอดให้เป็นรองเด่นนะแต่ไม่ได้ไฮไลท์เต็มไฮไลท์เต็มคือเด่นนะ นี่ รองเด่น แล้วก็จะเห็นได้ว่า3แอดเอามา1ทำไมไม่เอาเนาะ1ไม่ติดดับ3กับ1ก็ชน5สูตรเหมือนกันแต่1ติดดับ1สูตรทำไมเอามารองไว้ตรงนี้ ก็คือว่า แอดลองเอา มันหลายตัวก็ต้องลองหลายวิธีเนาะก็เลยลองเอาไฮไลท์หน้าหลังนี้นะครับไฮไลท์หน้าหลังก็คือหมายความว่าเข้ายาว ไฮไลท์ข้างหลังตรงนี้หมายความว่าต่อเนื่อง หน้าหลัง4สูตรนี้4สูตรนี้พอเอามาชนกันเอาเฉพาะที่ชนครบ4สูตร มันมีที่ชนกันอยู่ที่9 7 9 3 7 8นะนี่9 3 7 8สูตรนี้9 3 7 8สูตรนี้9 3 7 8แล้วก็สูตรนี้9 3 7 8นี่ชนครบ4สูตรจาก4สูตรนี้ชนครบ4สูตรก็จะมี9 3 7 8แล้วทีนี้ อยู่ในนี้ มันไม่มี1นะ2สูตรนี้เดินยาวนะ ไม่มี1ไม่มี1แอดเลยไม่เอา1มา แล้วทีนี้ สูตรนี้มันเดินยาว แอดว่ามันไม่มี0ก็เลยไม่เอามานะครับผมแล้วทีนี้แอดก็เลยให้3มาเพราะจาก4สูตรมันมี3ในนี้ ตรงนี้มันมี8มี7มี8มี9แล้ว เอา3ตัวหนึ่งที่มันเป็นอยู่ในชนครบ4สูตรนี้ด้วยก็เลยมาเป็น3เป็นตัวรอง สุดท้าย ก็สรุปว่าแอดให้เด่นไปที่7เนาะ เด่นมี3ตัวแต่เด่น7เด่นกว่าเพื่อนนะ เด่นอยู่ที่7 8 9นะ รองนะก็คือ3ก็แล้วกันนะสีส้มๆนะครับผม สี เขียวๆนี้รองเด่น เนาะเด่นสุดคือ7นะครับสรุปในคลิปนี้ได้หลักร้อยบนชน7สูตรงวดประจำวันที่1เดือน9 67นะครับผม อยู่ที่7 8 9 รอง3นะครับผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นแอดทำตามสูตรเพียงเท่านั้นนะครับผมเนาะถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผมอาจจะเดินต่อหรืออาจจะไม่เดินต่อก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเนาะก็รอลุ้นนะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าแอดก็จะลองไปจับ คู่ชุดเป็น3ตัวบนตรงให้ดูเนาะแล้วก็เอาแต้มรวม3ตัวบน มาตัดนะครับแต้มรวม3ตัวบนก็ยังเดินต่อเนื่องอยู่นะครับผมเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ